สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมปืนใหญ่ อาร์เซนอลกับแผนการเล่นเพื่อให้ได้ชัยชนะ สนับสนุนโดยกองทัพอะไหล่ยนต์นำเข้าและจำหน่ายเครื่องยนต์อะไหล่และชิ้นส่วนรถยนต์ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หนึ่ง เก้า สี่ สอง และ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ สี่ สาม สาม ห้า และ ไลน์ ไอ ดี แอท เค ที เอ ห้าหก เข้ามาแล้วอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเรากันหน่อยครับ อาร์เซนอลครับเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ในศึกพรีเมียร์ลีกได้อย่างสวยงาม ด้วยการบุกไปโค่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดแม้รูปเกมที่จะเป็นรองเจ้าบ้านอย่างเห็นได้ชัดเจนตลอดเกมการแข่งขัน แต่จบเกมด้วยผลลัพธ์ที่ดีครับชัยชนะ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ริคาโด คาราฟิโอลี่ครับทำประตูเดียวของเกมนี้ช่วยตัดสินผลการแข่งขัน แต่ก็ยังมีนักเตะอีกหลายคนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจครับ ในขณะที่มิเกลอาร์เตต้าก็ได้เห็นนักเตะใหม่เริ่มปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างกลมกลืน โดยอาร์เตต้าครับแสดงความพอใจต่อผลงานของลูกทีม แม้ว่ารูปเกมนั้นจะไม่ได้เหนือกว่า แต่ก็สามารถเก็บชัยชนะสำคัญได้ อาร์เตต้านั้นกล่าวว่านี่คือผลการแข่งขันที่สำคัญมาก เพราะมันเป็นเกมแรกของฤดูกาลแถมต้องมาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ด คุณสัมผัสได้เลยครับว่าพวกเขากำลังมั่นใจจากนักเตะใหม่ แต่เราก็ยังสามารถคว้าชัยชนะได้ สิ่งนั้นจะช่วยสร้างแรงกระตุ้นและความมั่นใจให้กับเรา และเราต้องหาทางทำให้ได้อีกในสถานการณ์ที่แตกต่างออกไป นอกจากนี้ครับอาร์เตต้าก็ยังพูดถึงผลงานของโยเคเรสว่าทำหลายอย่างได้อย่างดีครับ แม้ต้องเจอกับแรงกดดันที่สูงมาก โดยเฉพาะในครึ่งแรกนั้นแทบจะไม่มีโอกาสเลย เพราะเรายังหาทางเปิดบอลเข้าไปหาเขานั้นได้ไม่สำเร็จ แต่ผมก็พอใจในความพยายามและทัศนคติของเขานะนี่ก็เป็นเรื่องราวของอาร์เตต้าที่พูดถึงเกมเกมนี้และลูกทีมครับ เกมนี้เนี่ยถือเป็นบททดสอบที่หนักหน่วงมากครับ จากการโดนยิงรวมกันถึง ยี่สิบสอง ครั้ง โดย เจ็ด ครั้งเนี่ยดาบิดลายาต้องออกแรงเซฟทำให้มีหลายช่วงเวลาที่ดูจะน่าอึดอัดครับ ส่วนการบล็อกลูกยิงอันตรายก็ทำให้ทีมเจ้าบ้านอย่างแมนยูต้องหัวเสียครับในกรอบเขตโทษ เพราะว่าในจำนวน ยี่สิบสอง ครั้งของแมนยูเนี่ยมี แปด ครั้งครับที่ถูกบล็อก อ่ามีกาเบียนแมกันเยสเนี่ยบล็อกได้ สาม ครั้ง วิลเลียมซาลิบาก็บล็อกอีก สอง ครั้ง ในขณะที่เบนไวท์ เดแคนไรท์ มาร์ตินซูบีเมนดี้ก็ช่วยกันบล็อกด้วย การป้องกันที่หน้าปากประตูด้วยความแข็งแกร่ง อันนี้ก็เลยทำให้ทีมนั้นเก็บคลีนชีตครั้งนี้ได้อย่างล้ำค่าจริงๆครับ วิธีการโจมตีวันนี้อาจจะแตกต่างออกไปนะ วันก่อนที่เราคุยกันพูดว่าอาร์เซนอลนั้นจะมีวิธีเกมบุกอย่างไรครับที่เราจัดมาให้ดูกันในสัปดาห์ก่อน วันนี้แทบไม่ได้ใช้เลย เจอการเล่นเกมรุกอันดุดันของแมนยูครับทำให้อาร์เซนอลเป็นฝ่ายที่ต้องตั้งรับในหลายช่วงเวลา นั่นหมายความว่าทีมอาร์เซนอลยังไม่สามารถควบคุมเกมได้เหมือนที่เคยทำ เกมบังคับให้ต้องเล่นจากการสร้างโอกาสการโจมตีครับกลายให้เป็นจังหวะการเปลี่ยนเกมหรือที่เรียกกันว่า transition นะวันนี้การเปลี่ยนโอกาสครับภายในเกมเนี่ยต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยเยอะกว่า เพราะว่าแมนยูเนี่ยมีโอกาสเปลี่ยนเกมตรงนี้อยู่ที่ สี่สิบ ครั้งครับส่วนอาร์เซนอลนั้น ห้าสิบสาม เพราะเป็นจังหวะที่ตั้งรับแล้วสวนกลับแล้วทำได้มากกว่า แต่แมนยูครับในจังหวะ สี่สิบ ครั้งเขาเข้าไปถึงพื้นที่สุดท้ายเนี่ย สิบเจ็ด ครั้ง ส่วนอาร์เซนอลใน ห้าสิบสาม ครั้งที่ได้เล่นเกมโต้กลับเนี่ยไปถึงพื้นที่สุดท้ายได้แค่เพียง สิบห้า ครั้ง นับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยแค่ ยี่สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าแมนยูที่ทำไปได้ถึง สี่สิบสองจุดห้า ต้องมาปรับจังหวะปรับจูนกันหน่อยอ่าพอได้จังหวะโต้กลับแล้วบอลไปไม่ถึงพื้นที่สุดท้าย เกมมันเลยน่าอึดอัดอยู่ที่กลางสนามนั่นแหละครับ โดยวันนี้มาร์ตินโอเดกาดเป็นศูนย์กลางในเกมรุกครับ พาบอลพุ่งเข้าใส่แนวรับของแมนยู มีตัวเลือกให้จ่ายบอลอยู่ข้างหน้าครับ โดยโอเดกาดเนี่ยสัมผัสบอลมากที่สุดในบรรดาผู้เล่นของอาร์เซนอล คือสัมผัสไปทั้งหมด หกสิบสาม ครั้ง จ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายมากที่สุดครับ ยี่สิบห้า ครั้ง แย่งชิงการครองบอลกลับมาได้ เจ็ด ครั้ง เลี้ยงผ่านบอลคู่แข่ง สาม ครั้ง แม้ว่าจะมีโอกาสเพียง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าการพาบอลไปถึงพื้นที่สุดท้ายของอาร์เซนอลครับ สร้างความอันตรายได้ทุกครั้งเลยเหมือนกัน เพราะว่าหนึ่งในนั้นก็คือการทำให้ทีมอาร์เซนอลเนี่ยได้เล่นลูกเตะมุมจนนำมาถึงชัยชนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องพัฒนาครับในการเล่นเกมโต้กลับสำหรับหลังจากนี้ การวิ่งหาพื้นที่การเลือกจ่ายบอลให้มันพัฒนาให้ดีขึ้น ความชัดเจน การจ่ายให้มันคมกว่านี้ ซึ่งเราเห็นอยู่แล้วครับ จังหวะสวนกลับเนี่ยหลายครั้งที่บอลไปไม่ถึงโยเคเรส โยเคเรสนี่ตีตั๋วเปล่าฟรีหลายต่อหลายหนนะ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเนี่ยเหมือนหายไปจากเกมมากกว่าที่ควรจะเป็น โดนโจมตีหนักมาก เพราะว่าเป็นศูนย์หน้าที่เข้ามาในฐานะกองหน้าคนใหม่ความหวังใหม่ แล้วทำไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนหรือการยิงประตูมันก็ต้องจบลงด้วยคำวิจารณ์แบบนี้ อีกหนึ่งความสำคัญก็คือความอันตรายจากลูกตั้งเตะยังเหมือนเดิมครับ นับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมาถึงปัจจุบันเนี่ยอาร์เซนอลยิงไปแล้วถึง สามสิบเอ็ด ประตูจากลูกเตะมุมมากกว่าทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกถึง สิบเอ็ด ลูก และนี่ก็คืออีกครั้งหนึ่งครับที่ได้ประตูชัยจากการเปิดมุมเข้าไปของเดคแคนไรท์ เดคแคนไรท์เนี่ยรู้ดีว่าบาเยนดีเคยเสียประตูแบบนี้มาแล้วครับในเกมที่เจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์เขาก็เลยตัดสินใจที่จะเตะลูกนี้ให้สูง ใช้บอลโด่งเข้าไปเตะเข้าไปที่ใต้คานครับนี่คือความตั้งใจนะและเตะได้อย่างแม่นยำทำให้บาเยนเดียเนี่ยรับมือไม่ได้เพราะว่าโดนกดดันจากวิลเลียมซาลิบา ก่อนการเปิดของเดคแคนไลท์เนี่ยผู้เล่นของอาร์เซนอลเนี่ยห้าคนครับอยู่ตรงเส้นนอกเขตโทษ แต่ว่าตรงนั้นน่ะมีคาราฟิโอรี่แอบอยู่ที่เสาสองอยู่แล้ว ในขณะที่บอลกำลังเตะเข้าไปเนี่ยกาเบรียลมาร์ติเนลลี่วิ่งจากนอกเขตโทษเข้ามาครับ มาอยู่ตรงหน้าผู้เล่นเสาแรกสร้างความปั่นป่วน มาร์ตินซูบิเมนดี้วิ่งเข้าชนผู้เล่นในแนวรับที่กรอบเขตโทษทำให้เกิดความสับสน ส่วนวิลเลียมซาลิบายืนประจำอยู่ตรงผู้รักษาประตูอยู่แล้ว ทำให้บายินเดียเนี่ยเคลื่อนไหวได้ลำบาก เสาสองก็มีคาราฟิออรี่อ่านทางไว้แล้วครับ พอบอลมาถึงก็หม่งเข้าไปอย่างง่ายดายเลยนะแกอ่านจังหวะไว้แล้ว นอกจากประตูชัยจากการหม่ง กับจังหวะที่ผิดพลาดของบายินเดียเนี่ยคาราฟิโอรี่เล่นดีมากๆนะครับเกมนี้ นอกจากประตูชัยแล้วจังหวะแท็กเกิลจังหวะสกัดทำได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากนั้นเวลาเล่นเกมรุกครับ เติมเกมสูงอย่างต่อเนื่อง invert เข้ามานะหลายครั้งก็ขึ้นไปเล่นริมเส้นทางฝั่งซ้ายในแบบที่เกมรุกมันปรับสภาพเป็น สาม สี่ สาม แบบ diamond ดูจาก heat map เนี่ยครับก็จะเห็นเลยว่าความดุดันความเล่นเต็มที่เพื่อทีมเนี่ยมันทำให้เกมรุกของอาร์เซนอลดูอันตรายมากขึ้นครับ แต่มันก็ต้องแลกมาครับว่าจังหวะเสียบอลก็ทำให้ไบรอันเอมเบโมเนี่ยเจาะทางนี้ได้ง่ายเช่นกัน อันนี้ต้องคอยปรับแก้กันว่าจะเอายังไงดีนะต้องหาจุดสมดุลในเกมต่อๆไป ส่วนฮีโร่คนสำคัญของทีมก็จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากดาบิดลายาที่เซฟไป เจ็ด ครั้งอย่างที่บอก แต่มี สอง ครั้งที่ดูเป็นโอกาสทองโอกาสที่แมนยูเกือบจะได้ประตู นั่นคือจังหวะโหม่งลงพื้นของไบรอันเอมเบโมแล้วเขาก็ปัดออกไปได้ รวมไปถึงปฏิกิริยาอันรวดเร็วครับในครึ่งแรกที่ป้องกันลูกยิงของมาเทอุสคุนยา การหลอกยิงมุมแคบครับแต่ลายาก็ปัดไว้ได้นะอย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว นี่ก็คือความมหัศจรรย์ที่ปูทางไปสู่ชัยชนะ หนึ่งประตูต่อศูนย์ในนัดเปิดฤดูกาล โอเค นี่คือเกมที่ไม่ได้เข้ามือเท่าไหร่สำหรับอาร์เซนอล เกมนี้อาร์เตต้าเลือกที่จะให้ทีมเล่นเกมรับครับ อาจจะเพราะเล่นนอกบ้าน และต้องยอมรับว่าเกมรุกของแมนยูซีซั่นนี้ เกมแรกนี่ครับดุดันและอันตรายมากขึ้นจริงๆ การตัดสินใจนี้เป็นการตัดสินใจที่สุ่มเสี่ยง เพราะหากได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไป ก็คือความเสมอหรือหลุดไปแพ้เนี่ยโดนวิพากษ์วิจารณ์หนักแน่นอน แต่นี่คือวิธีการเล่นเพื่อชัยชนะครับ ต้องยอมรับว่าการเดิมพันครั้งนี้อาร์เซนอลเป็นผู้ชนะจริงๆ และนี่คือสิ่งที่ทีมลุ้นแชมป์ต้องพิสูจน์ให้ได้ ในเกมที่ไม่ดีกว่าคู่แข่งแต่คุณเก็บสามแต้มได้ นี่คือสิ่งสำคัญครับ นี่คือการนับหนึ่งกับการคว้าชัยชนะถึงโอลด์แทรฟฟอร์ด มันจะเป็นขวัญและกำลังใจที่สำคัญที่ทำให้ทีมปืนใหญ่ เดินหน้าต่อในฐานะผู้ชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้ง เพื่อนๆ พี่ๆ ครับสาวกเดอะกันเนอร์คิดเห็นอย่างไรครับร่วมพูดคุยกันหน่อยครับ หากคุยกันแล้วไม่จุใจคืนนี้ไปคุยกันต่อในไลฟ์หนึ่งทุ่มครึ่ง คลิปนี้ประมาณนี้ครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ